ถ้าคุณครูต้องการทำเกมกล่องโชคดีให้สนุกสนานและมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น บอกเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้ด้วยประการทั้งปวง เพราะคลิปนี้มีไอเดียดีๆ มาฝากครับ เกมกล่องโชคดีสนุกขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีสิ่งนี้อยู่ในเกมครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการหรือการเพิ่มกลไกให้กับเกมกล่องโชคดี ให้มีความสนุกสนาน มีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้น จะมีวิธีการอย่างไร จะมีไอเดียเจ๋งๆอะไรบ้างที่อยู่ในคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปติดตามด้วยกันนะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ครับ รบกวนนิดนึงกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ไปเรียนรู้กันต่อเลย ในไอเดียแรกหรือกลไกแรกนะครับ ไม่มีไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดนั่งเล่นเกมแล้วรู้สึกว่ามันเงียบๆเนี่ยนะครับ อาจจะได้เฉพาะบางเกมเท่านั้นที่ต้องใช้สมาธิสูง แต่ว่าเกมอื่นๆ หรือเกมทั่วไปเนี่ยน่าจะต้องมีเสียงประกอบเกม หรือว่าเสียงดนตรีเสียงเพลงนะครับ เพื่อกระตุ้นเร้านะครับ เร้าอารมณ์ให้เกมนั้นสนุกเพิ่มขึ้น ในใต้คลิปนี้นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าผมมีไฟล์ของเกมให้นะครับ มีส่วนหนึ่งให้ แล้วก็จะมีนะครับเหรียญ แล้วในคลิปนี้ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะเป็นเสียงดนตรีนะครับ ที่ได้เตรียมเอาไว้ให้แล้ว ซึ่งมีทั้งหมด สาม อันด้วยกันนะครับ ทุกท่านสามารถไปเลือก ที่ชื่นชอบแล้วก็นำไปใช้ได้ ถ้าถามว่าส่วนตัวแล้วดาวน์โหลดมาจากไหนนะครับ ดาวน์โหลดมาจาก YouTube Library เลยครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะครับ ใครสนใจจะไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติม จะอยู่ท้ายคลิปนี้ลองไปดูนะครับ สามารถดาวน์โหลดมาประกอบเกมทำสื่อการเรียนการสอนได้หมดเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาใส่เสียงพร้อมๆกันนะครับ เราก็จะไปที่แท็บเมนูแทรกครับ ไปที่สไลด์ที่หนึ่งก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้กดที่เสียงเลย แล้วก็ทำการเลือกเสียงที่ต้องการเข้ามานะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกอันที่สองนะครับ แล้วกดแทรก ก็จะทำการอัปโหลดเสียงเข้ามาในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะหลบหลบมาด้านนอกนะครับ แล้วปรับเสียงลงมาด้านล่างสักนิดนึงนะครับ ไม่ต้องให้มันดังมากจนเกินไป หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วนะครับ เรากดไปที่แถบภาพเคลื่อนไหวครับ แล้วคลิกไปที่คำว่าเล่นหนึ่งครั้ง ตรงนี้จากเดิมนะครับ เป็นเมื่อคลิกให้กดเลือกไปที่คำว่ากลับก่อนหน้านี้ บานหน้าต่างภาพเคลื่อนไหวเนี่ยกดเปิดขึ้นมานะครับ กดคลิกขวาครับ แล้วกดไปที่คำว่า ตัวเลือกลักษณะพิเศษ เริ่มเล่นนะครับตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ไปจนนะครับหยุดเล่นเมื่อหลังสไลด์ที่สี่ นะครับ ตรงนี้ในส่วนของแท็บลักษณะพิเศษ ต่อไปนะครับ การกำหนดเวลานะครับ ก็จะเริ่มกับก่อนหน้านี้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของทำซ้ำนะครับ เราก็จะเลือกไปที่ ทำซ้ำไปจนกระทั่งสิ้นสุดภาพนิ่ง นะครับทำซ้ำไปจนกระทั่งสิ้นสุดภาพนิ่ง หรือจะเลือกไปนะครับทำซ้ำไปจนถึงภาพนิ่งที่สี่ก็ได้ แล้วก็ กรอกลับเมื่อเล่นเสร็จ นะครับ แต่ว่าตรงนี้ถ้าเกิดเลือกไปจนกระทั่งสิ้นสุดภาพนิ่งก็ได้นะครับ แล้วกดตกลง โอเคครับ เดี๋ยวเราลองมากดนำเสนอพร้อมๆกันนะครับ ลองฟังเสียงดู นี่นะครับ ก็จะมีเสียงเพลงประกอบเกมแบบนี้ ส่วนจะเลือกเสียงน่ารักน่ารักหรือเสียงประกอบเกมอันไหนนะครับ ที่มีไว้ให้สามอันก็ตามใจชอบได้เลยครับ ส่วนใครอยากจะไปหาเพิ่มเติมก็อย่างที่บอกไว้ไปที่ YouTube Library ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดเสียงมาประกอบเกมได้ นี่คือกลไกหรือไอเดียที่หนึ่ง ต่อไปไปดูกลไกหรือไอเดียที่สองกันครับ ไอเดียที่สองนะครับ จากเดิมที่เรามีนะครับเกมนะครับ หรือว่าในหน้าของการเล่นเนี่ยเพียงแค่อันเดียวเท่านั้น แต่ถ้าเกิดเราอยากได้มากกว่านั้นนะครับ อาจจะเป็นสักสองสไลด์สามสไลด์ เราก็สามารถกดคลิกขวานะครับ ตรงนี้แล้วก็กดทำซ้ำสไลด์ หรือว่าการทำซ้ำภาพนิ่งได้เลยนะครับ กดคลิกหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้นแบบนี้อีกอันหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเปลี่ยนข้อความนะครับ ได้ตามที่ต้องการนะครับ ในลักษณะแบบนี้ หรือนะครับถ้าเกิดอยากเจ๋งไปกว่านั้นก็คือ นะครับ เราจะเปลี่ยนด้านในด้วย ถามว่าเปลี่ยนด้านในทำยังไงจะรวดเร็วครับ โดยที่การไม่ต้องลบอันนี้ออกนะครับ เราก็จะไปที่แท็บเมนูหน้าแรก หลังจากนั้นกดไปที่คำว่าเลือกนะครับ บานหน้าต่างส่วนที่เลือก แล้วลองปิดแบบนี้ไว้นะครับ เห็นไหมครับ ปิดตรงนี้แล้วเราก็ลบตรงนี้ออก หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นอันอื่นๆได้เลยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบ อันนี้ก็เป็นกลไกหรือไอเดียที่สองนะครับ โอเคครับ ในไอเดียที่สามนี้นะครับ จากเดิมที่เรามีเฉพาะเหรียญที่เป็นบวกเนี่ย เราลองใส่เหรียญที่ติดลบลงไปดีไหมครับ เกมเกมนี้จะได้สนุกขึ้นนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ ให้มาที่แท็บเมนูหน้าแรกนะครับ เลือกนะครับ แล้วก็กดบานหน้าต่างส่วนที่เลือกขึ้นมาแบบนี้ หลังจากนั้นปิดตรงนี้ไว้นะครับ อ่า เราจะปิดไปในส่วนที่เราต้องการจะปิดได้เลย หลังจากนั้นนะครับก็แทรกเหรียญนะครับที่เราได้เตรียมไว้เข้ามา ซึ่งในที่นี้ผมก็มีการเตรียมเหรียญที่ติดลบไว้ให้แล้วนะครับ ทุกท่านก็สามารถที่จะกดเลือกได้เลยนะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นลบหนึ่งนะครับ อ่า โอเค ก็ปรับ นะครับ สมมติว่าได้ลบหนึ่งมาอันนึงแล้วนะครับ กดคัดลอกตรงนี้มานะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปภาพได้เลย อาจจะเป็นตรงนี้เป็นลบ ห้า ลบสี่ก็ได้นะครับ ก็จะเปลี่ยนในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นก็เปิดกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเปิดมาแล้วนะครับมันขึ้นแบบนี้ก็เพียงแค่กดที่เหรียญนะครับแล้วกดคลิกขวานะครับนำไปไว้ข้างหลังสุด ก็จะไปแบบนี้นะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียและหนึ่งกลไกที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ โอเคครับในไอเดียต่อไปนี้นะครับไอเดียที่สี่เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียที่กล้ายืนยันเลยว่าจะทำให้เกมเกมนี้สนุกมากขึ้นไปอีกนะครับนั่นก็คือใส่สิ่งที่มากกว่าเหรียญครับ เช่นนะครับ สิ่งที่เด็กๆกำลังสนใจอยู่ สิ่งที่เด็กๆกำลังชื่นชอบอยู่แล้วมีการกำหนด ค่าคะแนนให้กับสิ่งสิ่งนั้นเช่นอาจจะบวกห้าสิบ หรืออาจจะลบสิบลบห้าสิบหรือโดนลบคะแนนหมดเลยอะไรก็ได้แล้วแต่คุณครูจะกำหนดนะครับในที่นี้นะครับผมจะใช้นะครับสิ่งที่ ตัวเองได้เตรียมไว้นะครับสองอันนั่นก็คือลูกระเบิดแล้วก็ Magic Hat นะครับเข้ามาในลักษณะแบบนี้ อ่าสมมุติว่า โดนลูกระเบิดแล้วนะครับคุณครูบอกว่าถ้าเกิดเด็กๆโดนลูกระเบิดเปิดมาเจอลูกระเบิดเนี่ยจะติดลบ ห้าสิบ นะครับอะไรประมาณนี้หรือถ้าเกิดเปิดมาแล้วนะครับมีการมาเจอหมวกนะครับ เจอหมวกวิเศษหรือว่าเจอสิ่งที่คุณครูได้กำหนดว่าเป็นการบวกคะแนนเนี่ยก็จะได้คะแนนตามนั้น นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกลไกนะครับหรือว่าหนึ่งวิธีการที่จะ ทำให้เกมเกมนี้สนุกขึ้นส่วนนี้ก็ส่งไปไว้ข้างหลังสุดนะครับ อขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งอันนี้ส่งไปไว้ ข้างหลังสุด โอเคนะครับแบบนี้เลยเวลาเราเล่นปุ๊บเปิดขึ้นมานะครับอ่าก็จะเจอในลักษณะแบบนี้ส่วนนะครับถ้าเกิดเปิดโดนระเบิดโดนสิ่งที่ลบคะแนนคุณครูก็ลบคะแนนไปกับทีมทีมนั้นถ้าเกิดเปิดมาแล้วเป็นการบวกหรือเจอรูปภาพที่เป็นการให้คะแนนในคะแนนบวกนะครับก็บวกคะแนนเพิ่มไปแล้วแต่ว่าคุณครูจะกำหนดเลยนะครับและเชื่อว่ากลไกนี้ไอเดียนี้จะเป็นอีกหนึ่งวิธีการที่ เพิ่มความสนุกได้มากอย่างแน่นอนนะครับต่อไปไปดูไอเดียสุดท้ายกันครับ ไอเดียสุดท้ายนี้เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่นะครับเต็มใจนำเหนอมากๆนำเสนอมากๆเลยนะครับนั่นก็คือแผ่นป้ายซ้อนแผ่นป้ายทำยังไงนะครับจากเดิมนะครับเรามีแผ่นป้ายแบบนี้นะเราจะกดเลือกแผ่นป้ายใดแผ่นป้ายหนึ่งนะครับที่ ต้องการจะทำให้มันซ้อนกันนะครับแล้วกดนะครับ control ค้างไว้แล้วลากมาแบบนี้ปึ๊บนะครับมันจะเป็นการคัดลอกแยกออกมาแบบนี้หลังจากนั้นนะครับด้านในเนี่ยนะครับเราจะเปลี่ยนนะครับสมมติว่าผมลองเปลี่ยนเป็นโจทย์อะไรง่ายๆก็ได้นะครับห้าสิบบวกห้าสิบ แล้วก็อาจจะเขียนไว้บอกว่า ถ้าตอบถูกได้คะแนนคูณ สอง ตอบผิด ติดลบ คูณสอง นะครับ อันนี้อาจจะดูโหดร้ายไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเนี่ยโอเค ผมขออนุญาตย่อขนาดลงนะครับ อ่าในลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเราทำไงต่อครับ เราทำให้แผ่นป้ายนี้เปลี่ยนสีนะครับ ให้ไม่เหมือนกันกับ ข้างบนนะครับ อาจจะเป็นสีเขียวก็ได้ นะครับ แล้วก็เอาแผ่นป้ายนี้มาปิด โอเคนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่า ต้องวางให้ดีนะครับ ถ้าเกิดมันมีสี โผล่มานิดนึงเนี่ยเด็กๆอาจจะรู้ได้นะครับ ถ้าเกิดปิดอย่างนี้ก็จะไม่เห็นละ ทีนี้เวลาเด็กๆเล่นนะครับเขาก็จะเปิด สมมุติเขาเปิดขึ้นมาปุ๊บ อ่าเขาก็จะบอกว่าเจอนะครับ เจอแผ่นป้ายนี้บอกว่าถ้าเกิดตอบถูกนะครับ ได้คะแนนคูณสองตอบผิด ติดลบนะครับ คูณเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ ส่วนคำถามก็คือนะครับ แล้วแต่คุณครูจะใส่เลย ซึ่งในที่นี้ผมก็ใส่เป็นห้าสิบนะครับ บวกห้าสิบง่ายๆแบบนี้นะครับ เมื่อพวกเขาตอบเสร็จแล้วก็อาจจะเป็น เฉลยขึ้นมาตรงนี้ด้านในก็ได้นะครับ ว่าเฉลยที่ถูกต้องคืออะไรนะครับ โอเคครับ และนี่ก็คือ ห้า กลไกหรือ ห้า ไอเดียที่เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าจะทำให้เกมเกมนี้สนุกขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนนะครับ ทุกท่านดูคลิปนี้แล้วเป็นยังไงครับ คิดว่าเป็นประโยชน์หรือไม่ ถ้าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วย แล้วถ้าเกิดชื่นชอบไอเดียไหนหรือกลไกไหนก็คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนี้ออกไปครับ รบกวนนิดนึงนะครับ ใครที่ดูคลิปของ Teachdent Share อยู่นะครับ ดูหลายคลิปแล้ว หรืออาจจะเพิ่ง เข้ามาดูนะครับ แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคอนเทนต์หรือว่าคลิปใหม่ๆของ Teachdent Share ด้วยนะครับ มาพัฒนาการสอนวันละเล็กวันละน้อย Teachdent Share ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูทุกท่าน ทั่วจักรวาลเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมไปทดลองทำด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ